สวัสดีครับ พี่ภูมินะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ เป็นโปรเจคเครื่องให้อาหารสัตว์นะครับ โดยเครื่องนี้สามารถสั่งให้อาหารสัตว์ แล้วก็ให้น้ำได้ด้วยนะครับ โดยเราจะใช้ปั๊มนะครับ แล้วก็จะมี Ultrasonic Sensor นะครับสำหรับวัดปริมาณอาหาร แล้วก็วัดปริมาณน้ำได้ด้วยนะครับ ถ้าอาหารใกล้หมดก็จะมีการแจ้งเตือนทางไลน์นะครับ โดยระบบนี้สามารถควบคุมได้ผ่าน Blynk Application นะครับ เวลาที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเวลาที่ปัจจุบันนะครับ เราทำให้เราสามารถได้รู้ว่าตอนเนี้ยบอร์ดของเรามาออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับ โดยผมเขียนโปรแกรมให้มันรู้เวลาได้ แล้วก็คอย report เป็น time stamp ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในการตั้งเวลาเช้ากลางวันเย็นได้ด้วยนะครับ ทีนี้ สามารถที่จะแจ้งเตือนทางไลน์ได้ด้วยนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็คือเนี่ยระดับอาหารใกล้หมดนะฮะ เวลาที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์นี้มันไม่กระทบกับอะไร ไม่กระทบน้ำ ไม่ก็ไม่กระทบอาหารนะครับ ทีนี้เรามาสั่ง manual ดูนะครับ ถ้าผมกดโหมด manual นะครับ แล้วกดปลดปั๊มนะครับ เนี่ยเสียงปั๊มก็จะมาได้ยินไหมฮะ นี่คือ manual ก็ได้นะครับ หรือเราจะกดนะครับ สำหรับสั่งให้ตัว relay on นะครับ ก็สามารถสั่งได้เช่นกัน นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ delay นิดหนึ่งนะฮะมีการอาหารมีการเช็คอาหารใกล้หมดตลอดเห็นไหมฮะ เออ นะครับอ่ะอ่ะผมสั่งปุ๊บ relay ก็จะ on นะครับ มีเสียงแล้วก็คือถ้าเราสิบสองโวลต์มานะครับ สามารถจับกับตัวจ่ายอาหารได้นะครับ นี่ก็คือ มันเป็น manual นะครับ หรือจะเป็นเปิดปั๊มอีกรอบนึงก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือเนี่ยถ้ามัน delay อย่างนี้แสดงว่า มันผมมีการเช็คแบบ real time นะครับเนี่ยระดับใกล้หมดตลอดเวลาเพราะว่าอะไรมาดูตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเช็คทุกๆหกโมงเช้าเที่ยงแล้วก็สิบแปดนาฬิกานะอันนี้คือผมเปิดเช็คตลอดเวลาเลยเพื่ออยากให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันทำงานแจ้งไลน์แจ้งไลน์ได้ตลอดเลยนะ นะครับก็คือเนี่ยมันมา real time ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่ปิดนะครับ มันก็จะสามารถที่จะทำเวลาเฉพาะเวลานี้เช็คเช็คเฉพาะเช้ากับวันเย็นนะฮะอันนี้คือผมทำให้มันตลอดเวลานะครับก็ไม่แปลกครับที่ว่ามันจะแจ้งเตือนทางไลน์ตลอดเวลานะครับทีนี้โอเคเรารู้ระบบ manual มาแล้วเดี๋ยวลองเราลองมาลงโหมด auto ดูนะครับโหมด auto ก็คือจะเป็นโหมดที่เอาไว้ตั้งเวลานะครับอย่างตอนนี้ห้าโมงใช่ไหมครับผมอยากจะลองตั้งเวลาดูนะฮะอย่างเช่นเป็น สิบหกนาฬิกาตอนนี้กี่โมงนะสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็เจ็ดนาทีเนาะ อืมดูนะครับ อ่าว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับมันจะ ให้น้ำให้อาหารเองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเราเรามาดูกันนะครับ สิบวินะครับ อ่าเห็นไหม ให้แล้วนะครับ เนี่ยให้น้ำให้อาหารนะครับผมตั้งไว้สิบวิ อ่าหยุดแล้วนะครับเรียบร้อย ก็คือตั้งเวลาได้ทั้งสามเวลาเลยนะครับทีนี้พี่ผมอยากให้อาหารให้อาหารให้น้ำนานกว่านี้ต้องทำยังไงนะครับผมก็มีการเขียนโค้ดไว้แล้วนะครับว่าสามารถกำหนดวินาทีได้ตรงนี้ครับ wait time สิบวินะครับมันก็จะ วินาทีที่สิบมันก็จะหยุดนะครับก็สามารถที่จะตั้งได้ในโค้ดเลยนะครับก็ชุดนี้ครับสามารถที่จะคุมผ่าน Blynk ได้แจ้งเตือนทางไลน์ได้ด้วยนะครับไม่ว่าอาหารจะหมดหรือไม่หมดนะครับคุมผ่านบอร์ด Wi-Fi นะครับแล้วก็มีปั๊มนะครับมีอัลตราโซนิกนะครับนะมี สิบสอง โวลต์สามารถไป นำไปต่อ กับตัวจ่ายอาหารของคุณได้นะครับระบบนี้ใช้ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับทีนี้เราแนะนำอย่างนี้นะครับเราอยากให้ใช้แรงจ่ายแยกกันนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย สิบสอง โวลต์ก็คือโอเคแล้วนะครับแต่ว่าตัว control น่ะอยากให้ใช้เป็น ยู เอส บี มากกว่าซึ่งโอเคเราทำเป็น สิบสอง โวลต์มาคู่หนึ่งนะแต่เราไม่ต่อดีกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ใช้แรงจ่ายแยกกับตัว control แยกแรงจ่ายกับตัวปั๊มจะดีที่สุดนะครับมันจะได้ไม่ reset เพราะปั๊มเวลามันเปิดมันจะแรงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ควรใช้ไฟแรงจาก ยู เอส บี ก็พอแล้วบอร์ด Wi-Fi กับรีเลย์ใช้ไฟ ห้า โวลต์เช่นกันนะฮะไฟ ยู เอส บี ก็ใช้ไฟ ห้า โวลต์ได้นะครับปล่อยให้ปั๊มเป็นหน้าที่ของตัว สิบสอง โวลต์ไปนะครับโอเคครับ